สวัสดีมากครับ ได้เมนูหรือยังครับ มาครับวันนี้ผมจะพามาทำเมนูที่เปลืองข้าวอีกเมนูหนึ่งครับ เป็นน้ำพริกสไตล์เด็กหอครับทำง่ายๆครับ นั่นก็คือน้ำพริกมะเขือยาวหรือว่าซุปมะเขือยาวนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเอามะเขือยาวครับ ไปห่อฟอยล์ฟอยล์นี่เป็นฟอยล์สำหรับไว้ห่ออาหารนะครับ ผมจะเอามาห่อแล้ว ผมก็จะเอาไปเผา แต่ว่าใครมีหม้ออบลมร้อนหรือว่า ไอ้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันครับ หรือว่าจะไม่ห่อฟอยล์เอาไปย่างเลย ก็ได้เหมือนกันครับ ผมจะย่างข้างละประมาณ 3 นาทีนะครับ แค่นี้แล้วก็ไฟแรงครับ ย้ำว่าไฟแรงนะครับ แล้วก็พอได้มะเขือย่างเสร็จแล้วผมก็จะเอาพริกกระเทียมครับหอมแดงมาคั่ว แล้วผมก็จะใส่น้ำมันเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับพริกขั่วของเรา ลองเอาไปทำตามกันดูครับสูตรนี้แต่ว่าใครไม่ชอบน้ำมัน หรือว่ากลัวอ้วนคุมน้ำหนักอยู่ ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมันก็ จัดเข้าไปได้เลยครับมะเขือย่างเสร็จแล้วก็ผมก็จะเอามาปอกเปลือกออกนะครับ แนะนำนะครับ <laughs> ว่าให้มัน เย็นก่อนแล้วค่อยมาแกะไม่งั้นโอ้โหร้อนมากครับเนี่ยเหมือนผมพลาดเลยครับ เอามือเนี่ยเพียวๆจับเลยโอ้โหร้อนจนลวกมือเลย พอแกะมะเขือได้แล้วครับ ผมก็จะเอามาตัด ตัดเอาขั้วมันออกแล้วก็เอามาสับครับ เมนูนี้ผมจะไม่ใช้ครกนะครับ เพราะว่าผมหาสากไม่เจอสากไม่รู้อยู่ไหนครับ สากนี่ก็ผู้หญิงบางคนเนี่ยเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับอย่านะครับเสี้ยนมันเยอะ พอสับ นิดๆหน่อยๆได้ที่แล้วก็ตามไปด้วยพริกกระเทียมหอมแดงที่เราคั่วเอาไว้ครับ อันนี้สับแป๊บเดียวครับมันก็ละเอียดแล้วเพราะว่าไอ้พริกมะเขือเนี่ยครับมันสับง่าย พอ สับ ได้ที่แล้วก็ปรุงรสไปด้วยอูมามิครับ แล้วก็ น้ำปลาร้าครับ หรือว่าใครไม่ใส่น้ำปลาร้าก็ได้ครับ จะเปลี่ยนเป็นน้ำปลาหรือว่าเกลือ อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ตามชอบเลยครับ แล้วก็สับสับ ผสมผสมกันครับ หรือว่าไม่ต้องสับจะเอาช้อนแบบคลุกๆ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราตำละเอียดแล้ว เราสับละเอียดแล้วครับ นี่ ตามไปด้วยผักชีครับ ก็เอามาซอยเอาไว้เพื่อที่จะเอามาโรยหน้าครับ เป็นเมนูที่ง่ายมากเลยครับเนี่ยครับวิธีทำขั้นตอนนี้ก็ สุดแสนจะง่ายได้ครับเหมาะสำหรับเด็กหอหรือว่าใครมีอุปกรณ์เครื่องครัวไม่ครบเนี่ยต้องจัดครับเมนูนี้ แล้วก็วันนี้ผมมากินกับถั่วฝักยาวแล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็หมูแดดเดียวทอด แต่ถ้าใครมีแคบหมูด้วยนี่โอ้โหยิ่งจะสุดเข้าไปอีกครับ อร่อยมากครับถ้ากินกับแคบหมู ข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวนี่โอ้โหจ้ำเข้าไปเนี่ยสุดครับเมนูนี้เซฟเอาไว้แชร์คลิปนี้เอาไว้ครับเลื่อนออกไปนี่จะได้หาเจอ มันเป็นเมนูที่ง่ายมากครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีมากครับ